เอาลอง
นี่ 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 เพิ่นเอาไก่มาส่งนี่
เอาลองชิ้นหน่อย
นี่นะครับ โอ้ย อ้าว นี่ครับ มื้อนี้ได้เป็นไก่บ้านมาครับผม ไก่แม่สาวมานะครับเนาะ นี่แหละครับ ชาวบ้านเพิ่นเอามาขายให้เนาะครับเนาะ เนี่ยพอดีบ่าวบอยก็สิเอาเฮ็ดไว้ ถ้าเฮ็ดโหยครับผม โหยไก่บ้านนะครับเนาะ เป็นอีกเมนูเด็ดเมนูหนึ่งที่ขายดีประจำร้านเลยก็ว่าได้ครับผม อุดหนุนหมวดบ่าวบอย อุดหนุนซอยถี่คาเฟ่ก็ส่ำได้อุดหนุนชาวบ้านนำครับผม มา ลุยกันเลย นี่ครับ ใส่หม้อดิน ความพิเศษของมันคือมันนานฮ้อน <laughs> แต่ว่าถ้าได้ฮ้อนแล้วมันฮ้อนดนครับผม นี่แหละครับ อันนี้เป็นซอสเครื่องปรุงนะครับเนาะ บ่าวบอยปรุงไปแล้ว หั่นก็มีพวกซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงชูรส น้ำตาล ผงปรุงรสแหละครับ ในนี่ ปริมาณก็เอาตามชอบตามมักเลยนะครับเด้อ ใส่ลงไปเลยครับ นี่น้ำกำลังฮ้อนๆ นี่ลงไปเลย อันนี้เป็นพวกเครื่องเทศนะครับเนาะ ที่ตำไว้ นี่ครับ เตรียมไว้เลยครับเด้อ แต่ละมื้อนี่คนสั่งหลายครับ เมนูนี่ โหยไก่นี่ครับ ในนี่ก็สิเป็นพวกตะไคร้ กระเทียม พริกไทย บักพริกแห้งครับผม นี่ครับ ตำใส่กันไว้ แล้วก็มีพวกเกลือพวกหยังนิดๆ หน่อยๆ ครับ อยู่ในนี้ครับ ใส่ลงไปเลย เอารสจัดๆ แหน่จักหน่อยครับ น้ำเดือดดีแล้ว ไก่ลงไปเลยครับ ไก่บ้านนี่แหละครับ ลงไปเลย เหลืองอ้อยดีๆ เลย นี่ครับ บ่มีหยังหลายครับ รอเลยครับ บัดนี้ปิดฝาทิ้งไว้ ประมาณ 20 นาทีครับผม มันเป็นไก่อ่อน ไก่หนุ่ม ไก่สาวอยู่นะครับเนาะ ตุ๋นไว้บ่โดนครับ 20 นาที มารอซอยกันเลย มาครับ 20 นาทีผ่านไป กดบอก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  ใส่ผักครับบัดทีนี้ ผักเขามีใบมะกรูด ใบกะเพราแหล่นี่ครับ น้อยๆ แหล่ๆ หอมๆ นี่ ลูกโดดครับผม ใส่ลงไปเลย เอา ทิ้งไว้อีก 5 นาที โอ้โห กดบับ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 เลยครับ แหม ใส่ผักเข้าไปแล้วอย่างหอมเลย ใบมะกรูด ใบกะเพราครับ โธ่ อายตวดๆ เลย ใส่มันหอนๆ จังซี่เลย นี่ครับ หม้อดิน ปิดไฟแล้ว บ่ทันเซาฟดอยู่ ไปเฮา ลุยกันเลย นี่ครับ บรรยากาศโซนที่นั่งตอนกลางวันครับ นี่เลย ร่มรื่น ร่มรื่น นี่ครับ ในสวน สวนมะพร้าว นะครับ ยาวกันเลย อื้อหือ เจ้มจ้น
น้ำบกคักบกแน่
จากน้ำเต็มหม้อครับ จนน้ำงวดครับ เปื่อยได้จังเด้อ หอมเครื่องสมุนไพร ใส่ลูกโดด กินแทนผักเลยลูกโดดนะ
แซ่บมั้ย
ไก่บ้านไก่อ่อน ลูกหลายแน่หน่อยครับ ราดข้าวนะ
เข้ากันข้าวเจ้าเนาะ
เข้ากันนะ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี ข้าวเหนียวก็ดี ข้าวเจ้าก็ได้
เสียงเดียวเนาะ เสียงเลย หาหม่องตีบ่พ้อเฮา โคตรหลาย แซ่บคัก
คักอยู่ ตับไปด้วยบาด กะเพราหน่อยๆ ทรงพลังอีหลี
กลิ่นหอม
ฟุ้งเลย
เล็กพริกขี้หนูเถอะ
เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีประจำร้านนะครับ บ่ได้เฮ็ดรวมไว้นะครับเด้อ เฮ็ดจานต่อจานเลย สดใหม่จานต่อจานครับ เฮ็ดถิ่มไว้มันสิไหม้นะ ไหม้เครื่อง ไหม้รส ไหม้ชาติ ไหม้คือหยังวะ คายบ่
คายเครื่องคือเจ้าฮู้เด้ กินไม่ด่วน
ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งครับท่านผู้ชม ผู้ใดขี้คร้านเฮ็ดเอง มากินที่ก็ได้ครับ เฮ็ดสู่กินครับ เข้มข้น เข้มข้น ทุกหม้อทุกจาน อุดหนุนหมวกผมก็ส่ำได้อุดหนุนไทบ้าน ส่ำได้อุดหนุนชุมชนพร้อมนะครับ เป็นบักพริกบักไพ เป็นไก่ เป็นผักนางอ่างหญ้านี่ครับ รับซื้อจากชาวบ้านละแวกนี้เบิดครับ แทบสิบ่ได้ไปตลาด แทบสิบ่ได้เข้าเมืองเลยครับ พวกซงพวกซอสอิหยังก็บ่ว่าไปซื้อในเมืองเด้ ซื้อร้านค้าแถวนี้แหละ
มีหมดทุกอย่าง
โอ้ แซ่บเด้อ ข้าวเบิดจานแล้วครับท่านผู้ชม
เติมมาข้าว
น้ำหยัง เดี๋ยวเปลี่ยนตากล้องมากินกัน คลิปนี้มีคลิปหนึ่งที่ทั้งเด็ดทั้งแซ่บครับผมท่านผู้ชม จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจพวกเฮาได้เลยครับเด้อ แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ